สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะหนิงก็จะมาถักเสื้อนะคะ เป็นเสื้อต่อดอกลายดอกไม้หวานๆแบบนี้นะคะ แบบมีตาข่าย เป็นดอกไม้หกกลีบแบบนี้นะคะ แต่ว่าในคลิปนี้เดี๋ยวหนิงจะมาถักดอกให้ดู ก็จะเป็นวิธีการต่อถักดอกแล้วก็ต่อดอก แต่ทีนี้คลิปเก่าๆที่หนิงเคยสอนไปที่เป็นการต่อแบบมีตาข่าย แต่ว่าไม่มีตุ่ม ในคลิปนี้นะคะ หนิงจะมาสอนแบบมีตุ่มด้วยค่ะ ก็จะง่ายต่อการจดจำว่าเราจะต่อตรงไหน เราจะได้ไม่ต้องนับเวลาต่อช่วงนี้นะคะ เราก็จะรู้จุดกำหนดของเราอะค่ะ ว่าเราจะเริ่มต่อดอกกันตรงไหนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ลายนี้นะคะ หนิงก็ทำบ่อยมากเลยค่ะ แล้วช่วงนี้ก็ เป็นออเดอร์ของลูกค้าพอดีนะคะ ก็เลยอยากมาทำคลิปนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปดูเลยค่ะ ไหมที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นไหมซัมเมอร์นะคะ เส้น 18 นะคะ สีนูดค่ะ สีสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เข็มนะคะ เหมือนเดิมค่ะ หนิงก็จะใช้เข็มขนาด 1.3 มิลแบบนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ หนิงไม่ทราบว่ามันคือเบอร์อะไรนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะให้เทียบกับเข็ม ที่เป็นรุ่นเก่า ที่เป็นเข็มรุ่นเก่าที่ไม่มีด้ามนะคะ ก็น่าจะอยู่ประมาณเบอร์ 6 นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทวน วิธีถักกันก่อนนะคะ วิธีถักดอกก็คือจะเริ่มต้นนะคะด้วยโซ่ แล้วแต่นะคะเพื่อนๆบางครั้งหนิงก็จะเริ่มต้นด้วยโซ่ 15 หรือ 14 อะไรแบบนี้นะคะ หรือ จะเป็น 10 ก็แล้วแต่ว่า ในชิ้นงานนั้นหนิงต้องการ ตรงช่วงตรงนี้ค่ะ ให้มัน กว้างขนาดไหนอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆถ้าเกิดอยากถักตาม ก็ดูตามคลิปนั้นๆนะคะ เพราะว่าแต่ละคลิปมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ครั้งนี้นะคะหนิงจะเริ่มต้นด้วยโซ่ 13 ครั้งค่ะ จากนั้นนะคะก็เชื่อมติดกันให้เป็นวงกลม แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ขึ้นโซ่3ขึ้นโซ่3เสร็จแล้วนะคะ พันควักในช่องนี้นะคะ ทั้งหมด 29 ครั้งนะคะ รวมกับโซ่ที่เราขึ้นเอาไว้แล้วก็จะเป็น 30 นะคะ เดี๋ยวหนิงจะตัดไปที่วนรอบไปเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะทำแบบนี้นะคะ 29 ครั้ง ถักวนมาครบแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็จะถักโซ่8นะคะ แล้วก็หนิงจะเก็บปลายไหมไปเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ถามหนิงเข้ามาว่า วิธีเก็บปลายไหมทำยังไงก็คือแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเราเห็นปลายไหมแบบนี้เราก็จะถักซ่อนเข้าไปในโซ่ อะไรแบบนี้ค่ะ ซ่อนเข้าไปเลย ถักโซ่8ครั้งนะคะ2 3 4 5 6 7 8แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะนับช่องนะคะ นับโซ่ นับหลักตรงนี้ค่ะ 1 2 3 4เราจะไป x กับ ตรงหลักที่5นะคะ แล้วก็ถักโซ่8แล้วก็ไป x กับหลักที่5ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ จนวนรอบไปเลยนะคะ ขออภัยนะคะอันนี้ ถักผิด ถักไปไม่ถึงโซ่8จากนั้นนะคะเราก็มา x ติดกับจุดเริ่มต้นเลยนะคะ จะ x ก็ได้นะคะ หรือจะดึงไหมผ่านห่วงแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ถักโซ่ปิด เนี่ยค่ะ แถวที่2นะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะถักโซ่2นะคะ 1 2แล้วเราก็ x ในช่องนี้นะคะ2ครั้ง แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะถักโซ่8ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8ทีนี้ กลีบดอกก็เหมือนกันนะคะเพื่อนๆบางคลิปหนิงอาจจะถักโซ่ข้างๆเนี่ยเป็นโซ่7หรือโซ่9อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ขนาดดอกที่หนิงต้องการนะคะ มันก็ต่างกันไปนะคะ ขอให้เพื่อนๆ อยากดูคลิปไหนก็เป็นคลิปนั้นไปเลยนะคะ พอเราได้โซ่8แล้วนะคะ เราจะพันหัวเข็มทั้งหมด6ครั้งค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ ควักในช่องนี้เลยค่ะ หลายๆท่านทำได้เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้หากเป็นมือใหม่ที่ยังไม่เคยเจอคลิปหนิง ก็จะได้มาดูกันคลิปนี้นะคะ แล้วหนิงก็ลงบ่อยมากเลยค่ะใน ลายนี้นะคะ พันหัวเข็ม6ครั้งนะคะ แล้วก็ควักในช่องเนี้ย ทั้งหมด7ขา 1 2 3 4 5 6 6ครั้งแบบนี้ค่ะ พันควักในช่องนี้นะคะ ทำแบบนี้นะคะไป7หลักนะคะ ได้5ขาแล้วนะคะ ใน1กีบนะคะ ตรงนี้จะมี7หลัก ใครอยากได้กีบหนาๆก็ทำ8หลักได้นะคะ เนี่ยค่ะ ได้7หลักแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็ถัก โซ่8 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วเราก็จะมา X กับช่องนี้เลยนะคะ2ครั้งในช่องเดิมนะคะ เพื่อนๆหนิงต้องขออภัยด้วยนะคะ หากภาพขยับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเวลาเรา ถัก เป็นทำคลิปวิดีโอนะคะ เข็มมันจะไปชนกล้องอยู่ตลอดเวลานะคะ เพื่อนๆ หากภาพสั่นอะไรยังไงนี่ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะ X ช่องนี้นะคะ2ครั้ง แบบนี้นะคะ ก็คือ x ฝั่งนี้ 2 ครั้ง ถักโซ่ 8 ในการถักกลีบก็คือการพันหัวเข็ม 6 ครั้ง แล้วก็ควักในช่องนี้นะคะ ทั้งหมด 7 หลักค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยโซ่ 8 แล้วเราก็กลับมาถัก x 2 ครั้งเหมือนเดิมค่ะ ใน 1 กลีบนะคะ ก็จะทำแบบนี้นะคะ พอกลีบถัดไปก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ก็ข้ามไปเลยค่ะ ถัก x 2 ครั้ง จากนั้นก็ขึ้นโซ่ 8 แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะเพื่อนๆ ทำเหมือนกลีบนี้เลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวหนิงจะทำวนไปให้เสร็จเลยนะคะ ให้เสร็จแถวนี้เลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ เพื่อนๆก็ไปทำแบบนี้นะคะ วนรอบไปเลยค่ะ ค่ะหนิงทำวนรอบมาแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ พอเราถักมาจนถึงกลีบสุดท้ายแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาเชื่อมติดกันกับตรงนี้ ทิ่มไปเลยนะคะ แล้วก็ดึงไหมผ่านห่วง แบบนี้ค่ะ จากนั้นขึ้นแถวต่อไปนะคะ เราก็ถักโซ่นะคะ โซ่2ค่ะ 1 2 แบบนี้นะคะ แล้วก็ถัก x นะคะ ในหลักถัดไป แบบนี้นะคะ แล้วเราจะถัก x นะคะ ในช่องนี้ทั้งหมด 9 ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ถ้าเกิดว่าภาพเร็วไปนะคะ เพื่อนๆสามารถกดลดสปีดได้นะคะ พอเราถัก x มาได้ 9 ครั้งแล้วนะคะ เราก็จะถัก x ที่ตามหลักเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ละหลักเลยนะคะ นับ มันมี 7 หลักใช่ไหมคะ เราก็นับไปเลยค่ะ จะนับก็ได้นะคะ หรือว่าก็ถัก x ไปตามหลักนะคะ มันก็จะต้องได้ 7 ครั้ง เพราะว่ามันมี 7 หลัก เนี่ยค่ะ พอมาถึงหลักสุดท้ายเราก็จะมาถัก x ในแถวนี้นะคะ ที่เป็นโซ่9 ครั้งเหมือนที่เราขึ้นต้นเอาไว้อะค่ะ 4 5 6 7 8 9 จากนั้นนะคะ เราก็จะมาถัก x นะคะ ที่เป็นตรงฐานของกลีบนะคะ เพื่อนๆดูไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ช่องนี้นะ ถัก X นะคะ 1 ครั้ง แล้วก็มาถัดไป มันจะเป็นถัก X ตรงเนี้ย 3 ครั้งนะคะ 2 แล้วก็ 3 ก็จะได้แล้ว 1 กลีบ จากนั้นเราก็ขึ้นกลีบถัดไปได้เลยค่ะ ก็ถัก X เหมือนเดิม 9 ครั้ง เนี่ยค่ะ ที่เหลือก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ วนๆวนรอบไปเลยนะคะเพื่อนๆ ทำใหม่ๆนะคะ อาจจะกลีบดอกไม่สวยหรือว่าถัก X ตรงนี้ไม่เรียบไม่เนียนอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งท้อใจนะคะ เพราะว่ามันต้องฝึกบ่อยๆนะคะ กว่าหนิงจะทำได้ประมาณนี้ก็ต้องใช้เวลาฝึกค่อนข้างนานเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ก็ถักวนรอบไปเลยนะคะ เดี๋ยวพอมาถึงจุดนี้แล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการต่อกันนะคะ ค่ะหนิงก็ถักวนรอบมาแล้วนะคะ เพื่อนๆจนถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ ที่เห็น เรียบๆเนียนๆแบบนี้นะคะ ก็หนิงก็เคยสาธิตให้ดูไปแล้วนะคะ ว่าหนิงทำยังไงนะคะ ก็พอถึงชั้นนี้นะคะ ชั้นที่เรากำลังจะเริ่มไปต่อดอก หนิงก็จะเอาไปรีดนะคะ ด้วยการใช้เครื่องหนีบผมนะคะ รีดเบาๆนะคะ รีดพอให้เส้นไหมคลายตัวนะคะ ไม่ให้มันแข็ง เราจะได้ต่อดอกง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่มีเครื่องหนีบผมก็ใช้เตารีดธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ รีดได้นะคะ แต่ว่ามันก็จะเสียเวลาต้อง เตารีดรีดเสื้อนะคะ มันก็จะเสียเวลากว่าเครื่องหนีบผมนะคะ แล้วก็ถ้าใช้เตารีดธรรมดาให้เพื่อนๆกลับมาข้างนี้นะคะ กลับมาข้างที่เป็นข้างผิด เราก็รีดทับข้างนี้นะคะ อาจจะใช้ผ้าบางๆรองก่อนก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อดอกกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจบตรงนี้ก่อนนะ พอเราถัก X จบตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะเชื่อมติดกันเลยค่ะ กับตรงที่เราขึ้นเอาไว้นะคะ ทิ่มไปเลยค่ะ แล้วก็ดึงไหมพันห่วงขึ้นมาแบบนี้ พอเราจะเริ่มต่อดอกนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆที่ยังไม่เคยดูนะคะ ค่อยๆดูนะคะ เราก็จะ ทิ่มลงไปที่ หลักแรกตรงนี้นะคะ ที่เราถัก X เอาไว้ ดึงไหมพันห่วงขึ้นมาเลยค่ะ 1 ครั้ง ทิ่มลงไปอีกค่ะ 2 ครั้งแบบนี้นะคะ 2 หลัก ทีนี้พอ หลักที่3ก็ถัก X ค่ะ ที่เหลือนะคะ เราจะใช้วิธีการแบบนี้นะคะ เพื่อนๆดูนะคะ พันหัวเข็มแบบนี้เราก็ ควักลงไปทุกหลักเลยนะคะ ดึงรวบเลยค่ะ แบบนี้นะคะ จนสุดแถวเลยนะคะ ทีนี้พอมาถึงตรงที่มันตรงกับหลักอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ทิ่มลงไปเลยค่ะ ตรงนี้เราจะทำตุ่มนะคะ ด้วยการถักโซ่3 1 2 3 แล้วก็แทรกเข้าไป ทิ่มแทรกเข้าไปตรงนี้นะคะ ดูตามนะคะ เนี่ยค่ะ ทำแบบนี้ แล้วก็พันหัวเข็มนะคะ แล้วก็ควักที่หลักถัดไป แบบนี้ค่ะ 1 ครั้งแล้วนะคะ 2 ครั้ง 3 ครั้ง พอมาถึงหลักที่3ก็คือจะเป็นหลักตรงกลาง หลักตรงกลางนะคะ จะถักโซ่5ค่ะ 1 2 3 4 5 แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำตุ่ม แล้วก็ไปควักที่หลักถัดไปเลยค่ะ 1 2 3 แบบนี้นะคะ แล้วก็ มีแต่แค่ตุ่มตรงกลางนะคะ ที่จะถักโซ่5 ส่วนตรงริมๆนะคะ ก็จะเป็นโซ่3พันหัวเข็ม เราก็จะนับไปนะคะ ทั้งหมด7ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 7x นะคะ 7 ครั้ง ต่อไปก็จะพันหัวเข็มไว้นะคะ แบบนี้ แล้วเราก็จะข้ามมา ถัก x นะคะ ฝั่งนี้ ก็นับไปตั้งแต่ x แรกนะคะ ที่เราทำไว้ตรงกลีบนะคะ นับไป 1 2 แล้วเราก็จะมาทิ่มที่ x ที่3ก็ถักไปเรื่อยๆค่ะ มันจะได้7ครั้งเหมือนที่เราถักข้างนี้นะคะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะมา X ที่หลักตรงหลักเลยนะคะ เพื่อที่จะทำตุ่ม 1 2 3แบบนี้นะคะคือ เป็นการถักดอกแรกนะคะ ที่เรายังไม่ได้ไปต่อกับดอกอื่นนะคะ เราก็จะถักแบบนี้นะคะ วนรอบไปเลย เนี่ยค่ะ ถักกลีบแบบนี้นะคะ วนรอบไปเลยจนครบนะคะ ทีนี้ของหนิงเนี่ยหนิงจะต้องการเอาไปต่อ เพราะว่าหนิงต่อไปแล้ว พอเราจะเอาไปต่อ เราก็จะเริ่มต่อจากแถวนี้แล้วเราก็จะเริ่มต่อจากตุ่มที่อยู่ตรงกลางนะคะ ตุ่มตรงกลางของหนิงถักเป็นโซ่5เพราะฉะนั้นเวลาหนิงต่อนะคะ ก็จะขึ้นโซ่2รอไว้แบบนี้นะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ไปเอาชิ้นงานของเราที่เราจะทำเป็นเสื้อ เวลาเราจะต่อเป็นเสื้อนะคะ ก็คือเราต้องต่อรอบอกนะคะ ไปยาวๆก่อน ใครได้รอบอกเท่าไหร่นะคะ ก็ให้วัดดอกดูก่อนว่าไอ้ดอกเนี้ยถักเพื่อนๆถักได้ขนาดเท่าไหร่ แล้วก็สมมติว่าได้รอบอก36อกของเรานะคะ เราก็ถักดอกเนี้ยว่าได้กี่นิ้วแล้วเราก็เอาไปหารเอานะคะ อาจจะเหลือเศษเหลืออะไรก็พอถักแล้วก็ลองวัดดูนะคะ ทีนี้ของหนิงตัวนี้นะคะ หนิงก็ทำอกประมาณ40นะคะ40ถึง42หนิงคิดว่าหนิงจะทำ6ดอกนะคะ ตอนนี้ต่อยาวๆอย่างเงี้ยมาได้แล้ว4ดอก แต่ว่าเวลาที่หนิงสาธิตนะคะ หนิงก็ต้องสาธิตทั้งหมดนะคะ หนิงไม่ได้สาธิตยาวๆนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต่อยาวๆนะคะ ครั้งแรกเราก็ต้องต่อฝั่งนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้ของหนิงเนี่ยเดี๋ยวหนิงจะสาธิตให้ดูวิธีการเชื่อมติดรอบดอกเลยนะคะ หนิงขอมาต่อฝั่งนี้นะ เนี่ยค่ะ หนิงขอต่อมุมนี้นะคะเพื่อนๆ เวลาเพื่อนๆต่อเองให้ไปต่อยาวๆก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต่อกันที่ตุ่มตรงกลางตรงนี้นะคะ ขึ้นโซ่2รอไว้แล้วก็เอาชิ้นงานของเรานะคะขึ้นมา เราก็จะไป X ติดกับตุ่มตรงกลางเหมือนกันนะคะ แบบนี้ แล้วเราก็ถักโซ่2กลับมานะคะ ตรงนี้ เหมือนที่เราทำตุ่มเลยค่ะ พันควักนะคะ 1พันควักแบบว่าไม่เขาเรียกอะไรหนิงไม่ทราบนะคะ ก็คือจะรวบขึ้นไปเลยแบบนี้นะคะ2 3แบบนี้นะคะ แล้วก็ตุ่มริมนะคะ ก็จะถักแค่โซ่3เพราะฉะนั้นเวลาต่อนี้ก็ถักโซ่1เอาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ชิ้นหลัง X ติดกันเลยค่ะ ถักโซ่1แล้วก็กลับมาที่ชิ้นหน้า แบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะถักลงไปเหมือนเดิมค่ะ 7 ครั้ง ขอโทษค่ะ ทีนี้เราจะเริ่มต่อเนี่ย เราก็จะถักไปที่ x ที่ 4 นะคะ เดี๋ยวหนิงจะทำให้ดูก่อนนะคะ 1 2 3 4 แบบนี้นะคะ พอเรามาถึง x ที่ 4 เราจะพันหัวเข็มนะคะ ทั้งหมด 4 ครั้งค่ะ 1 2 3 4 แบบนี้นะคะ เพื่อนๆค่อยๆดูนะคะ ตรงนี้หากใครที่ยังไม่เคยดูและยังไม่เคยทำอาจจะงงนะคะ พันหัวเข็มเอาไว้ 4 ครั้ง กลับไปที่ชิ้นหลังค่ะ กลับไปที่ชิ้นหลังให้เรานับนะคะ นับช่องนะคะ 1 2 3 4 ทิ่มไปที่ช่องที่ 4 ดึงไหมขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็จะปลด 2 ครั้งนะคะ 1 2 แบบนี้นะคะ ปลด 2 ครั้งแล้ว ค้างไว้ก่อนนะคะ แบบนี้พันหัวเข็มนะคะ 2 ครั้ง แล้วก็ข้ามมาที่ดอกนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะ นับเหมือนเดิมค่ะ เราจะนับไปที่ x ที่ 4 นะคะ นับจากข้างบนลงมาก็ได้ หรือว่านับจากข้างล่างขึ้นไปก็ได้นะคะ 1 2 3 4 ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็คือมันจะอยู่ตรงประมาณกลางๆนะคะ 1 2 3 4 เอาอยู่อันนี้ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ดึงไหมขึ้นมาแบบนี้ ปลด 1 ปลด 2 ลักษณะมันก็จะอยู่ประมาณแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะรวบเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ปลด 1 ปลด 2 3 พอครั้งที่ 3 เนี่ยเราจะดึงรวบไปเลยนะคะ แบบนี้ แล้วเราก็จะมา X ลงที่ช่องถัดไปนะคะ ด้วยการแทรกเข้ามาในนี้ก่อน แล้วก็ทำแบบนี้ แล้วก็พันหัวเข็มอีกครั้งหนึ่ง อาจจะหลายขั้นตอนหน่อยนะคะ เพื่อนๆต้องลองฝึกดูนะคะ ที่เหลือตอนแรกเราทำมา 4 ครั้งแล้วใช่ไหมคะ ที่เหลือก็จะเหลืออีกแค่ 3 แล้วก็นับไป 1 2 3 แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ไป X ช่องกลีบถัดไปนะคะ นับไป 1 2 3 ทิ่มไปที่ช่องที่ 3 2 3 4 พอเรามาถึงช่องที่4เราก็กลับมาดูงานของเราตรงนี้ก่อน เนี่ยค่ะ แสดงว่าเดี๋ยวเราต้องมาเชื่อมกับจุดนี้อีกใช่ไหมคะ มันจะเป็นรูปแบบกากบาท เราก็พอมาถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็พันหัวเข็มนะคะ2ครั้งเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็จะมาเชื่อมติดกันกับตรงนี้ก็คือทิ่มไปเลยค่ะตรงกลาง 1 2แล้วก็กลับมาฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะมาเชื่อม ต่อไปเราก็จะมาเชื่อมจุดนี้นะคะ แล้วก็จุดนี้ แล้วก็จุดนี้ เห็นไหมคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราต่อยาวๆ ต่อไปเรา ถ้าเราต่อยาวๆ เราก็เชื่อมแค่จุดนี้กับจุดนี้ ทีนี้ของหนิงเนี่ยมันเชื่อมติดกับทุกดอกนะคะ ก็เลยต้องข้ามมาเชื่อมจุดนี้ด้วย ค่อยๆดูนะคะ ถ้าหนิงสอนงงไปหนิงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีแพทเทิร์นนะคะ ลายนี้หนิงก็คิดขึ้นมาเอง แล้วก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้ อยากให้เข้าใจมากที่สุดนะคะ เพื่อนๆ ขึ้นโซ่หนึ่งค่ะ เพราะว่าเป็นกลีบตรงริมนะคะ โซ่หนึ่ง แล้วเราก็มาเอ็กติดกับตุ่มนี้ แล้วก็ถักโซ่หนึ่งกลับมา หนึ่ง สอง สาม ตรงกลางเป็นโซ่ห้าใช่ไหมคะ เราก็ถักโซ่สองเพื่อที่จะต่อดอกตรงกลางตรงนี้นะคะ เราก็ถักโซ่ห้ากลับมาเอาขออภัยค่ะ ถักโซ่สองกลับมา คนสอนก็เริ่มจะงงๆ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็เชื่อมติดกับตุ่มนี้นะคะ ที่เหลือเราก็จะถักทำเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ พอดอกนี้ พอกลีบตรงนี้เราก็จะทำเหมือนที่เราเชื่อมไว้ฝั่งนี้เลยนะคะ เดี๋ยวหนิงจะทำไปเลยนะคะ จะได้คลิปมันก็เริ่มจะยาวแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยนะคะหนิงก็ทำให้ดูแค่นี้นะคะเพื่อนๆเพราะว่ามันก็จะทำซ้ำๆแบบนี้นะคะเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจยังไงก็ลองกดภาพสโลว์ให้มันช้านะคะ แล้วก็ดูนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวหนิงก็ขอจบวิธีการทำแค่นี้นะคะ เพราะว่าคลิปค่อนข้างเริ่มยาวแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันในลายอื่นๆนะคะ เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ